เอาคุณไปจีบเขายังไง
อ๋อ
<laughs>
<laughs>
อันนี้เขาอาจจะถามกันมามากมายแล้วล่ะแต่พี่อยากจะถามเป็นการส่วนตัวนี่
ครับ
แอปนี่สนิทกันนะ
ครับ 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 พี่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 แอฟมีพูดให้ฟังอยู่เรื่อยๆครับ
เออ
ครับผม
เป็นยังไง
ก็ต้องใจผมมันต้องใจเย็นๆครับ
คือแทนที่เราจะจีบแบบบุ่มบ่าม อันนี้ที่ไว้พูดแทนใช่ไหม
ใช่
อืมอืม
เราก็ใช้วิธีแบบค่อยๆซึมเข้าไปคะ
ครับ
อืม
ซึมเข้าไปซึมเข้าไปจนกระทั่งวันหนึ่งสมมุติถ้าหายไป เอ๊ะ วันนี้หายไปไหนนะ อย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่แต่แต่แต่ก็เราไม่ได้ตั้งใจหายนะฮะแต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจหาย
เออค่ะ
แต่หมายถึงว่าก็จะเป็นเป็นแนวนี้ครับ
ค่ะ
อืม
คือเราเราเนื่องเนื่องจากเขามีเอ่อเขามีประสบการณ์ชีวิตเยอะเนาะเราก็
อืม
อืม
คงไม่ได้จะไปสามารถแพรวพราวอะไรได้ ก็อาศัยความจริงใจไปเลยครับผม
อืม
อืม
ใช้คำว่าแพรวพราวเราไม่ต้องเราไม่สามารถจะไปแพรวพราวอะไร
ใช่ครับ เหมือนคือถ้าจะเป็นแพรวๆผมว่าพี่เขาก็รู้ทันหมดนั่น
ใช่ไหม
อืม
แหละ ใช่ก็เลยรู้สึกว่าอย่าอย่าเลยนะมันเหมือนไปไปเล่นเกมจิตวิทยาละแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดเขาเขาชอบเราก็คือเขาชอบเรา ถ้าเกิดเขาไม่ชอบเราก็ไม่ชอบเรา มันดีกว่า
อืม
ค่ะ
ในระยะยาวครับอือ
ค่ะ
อืม
ฮึ
งั้นแสดงว่ามันก็ต้องเริ่มรู้สึกก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เริ่มรู้สึกขึ้นมาก่อนว่า เอ๊ะ เรารู้สึกพิเศษกับคนเนี้ย
ใช่ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เราอยากชวนเขาไปทานข้าว
ใช่ครับ
เราอยากไปไหนมาไหนกับเขา อยากอยู่ใกล้ๆเขา อยากคุยกับเขา อะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าต้องเริ่มจากความรู้สึกขึ้นมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมันเริ่มขึ้นมาตอนไหนคะ
เอ่อจริงๆก็หลังจากปิดกล้องเออคือเหมือนกับระหว่างถ่ายทำอย่างเงี้ยก็จะมีอาการป่วยแล้วก็เหมือนกับพี่เขาก็จะส่งของมาเยี่ยมอันเนี้ยก็จะรู้สึกขึ้นนิดนึงแต่ถ้าชัดจริงๆก็จริงๆก็จุดนั่นแหละฮะแต่ว่าที่เราเริ่มจะเริ่มจะชัดเจนกับตัวเราอ่ะคือหลังจากที่ปิดกล้องไปแล้วเพราะเราไม่ได้อยากทำให้มันไม่มืออาชีพเนาะจะอยู่อยู่ระหว่างถ่ายทำจะไปทำอะไรที่มันมีโอกาสทำให้
ค่ะ
อืม
มันผิดใจกันอันเนี้ยไม่ไม่ดีก็เลยรู้สึกว่าปิดกล้องเสร็จปุ๊บแล้วเราค่อยๆค่อยๆค่อยๆดีกว่า
อืม อืม อืม
ครับประมาณนี้
อืม งั้นแสดงว่ารู้สึกตั้งแต่ตอนที่ถ่ายทำ ตอนที่ได้รู้จัก ตอนที่ได้พูดคุย อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ?
ครับแต่มันก็จะยังไม่ได้แบบโอ้โหแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มอะไรเงี้ยครับเพราะเราก็ต้องเอ่อมันก็จะมีเขาเรียกอะไรเผื่อใจไว้บ้างครับผมอืมประมาณนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
พี่ไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้
<laughs>
มันยังไงต้องถามต่อ
แล้วพี่แอฟเขาว่ายังไงบ้างคะ ตอนที่เขาเริ่มแบบ เฮ้ย นี่ต้องแบบมีอะไรพิเศษกับเราแน่เลย
เอ่อว่ายังไงบ้างหมาย
อืม ค่ะ
คือเขาไม่ว่ายังไงเหรอครับคือจนกว่าเราจะชัดเจนเขาก็จะเขาก็จะเหมือนคือเราเราเราไม่รู้ความคิดเขาหรอกครับเราก็ได้แต่เหมือนตอนเราจะชัดเจนเราก็เสี่ยงมันมันใช้ความกล้าพอสมควร
อะค่ะ
อืม
ใช้ความมันรู้สึกเสี่ยงๆเหมือนกันเพราะตอนที่เราเหมือนจะ up step เป็นคนคุยอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เราก็จะยัง
อืม
สุดท้ายแล้วมันไม่มีความแน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะเพราะเราไม่ได้ไปอ่านใจเขาได้
ค่ะ
คือดูไม่ออกเหรอตอนนั้น
มันก็พอจะรู้สึกได้แต่สุดท้ายใจใจคนนะครับพี่มันก็ต้องมีเผื่อใจไว้บ้างมันไม่ใช่ว่าแบบมันมั่นใจแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อ
ว่า
ค่ะ
อืมืใช่ครับ
ม อืม
แล้วยังไงต่อนะคะ
<chuckles>
<laughs> กำลังเพลินเลย
เออเพลินเรื่องนี้เพลินนะ
ค่ะ แล้วยังไงแล้วยังไงต่อนะคะ
ครับ
อืม
ก็
พอเราชัดแล้วอะ อืม เราจะเป็นคนคุยแล้ว
ครับก็หลังจากชัดแล้ว มันก็ <laughs> ต้องยังไงครับพี่
เอาวันนั้นมันคือวันที่วันมันเหตุการณ์อะไรที่เราตัดสินใจที่จะบอกเขา
อืม
ประมาณหนึ่งกรกฎาคม
จำวันเป๊ะเลย
หนึ่งกรกฎาคมครับ
ปี
ปีปีปีที่แล้ว
หกหก
ปีปีที่เพิ่งผ่านมา
อ่าหนึ่งกรกฎาคมปีหกหก
ครับผม หนึ่งกรกฎาคมประมาณนั้นครับผม
เอ่อแล้วทำยังไงบ้าง
เอ่อทำยังไงบ้าง
นี่เราคุยกันคิดว่ามันเป็นเรื่องการคุยเรื่องเป็นงานเป็นการ
ครับ
เออเพราะนนกูดูเป็นผู้ใหญ่นะ
ครับ
เออมันยังไงนะวันนั้น
ครับผม
ค่ะ
น่ะ
ครับ <laughs>
ไม่ต้องเขินสิ
เราเราก็เอ่อชวนชวนพี่เขาไปดูหนังครับผม แล้วเราก็เหมือนกับ
อืม
โอ้ <laughs> detail โอเค แล้วเราก็เหมือนกับว่าเอ่อ
อืม
ถ้า ถ้าแบบ ถ้าผมผมก็พูดกับพี่เขาว่า เออ แล้วถ้าเกิดอยากจะ คุยกับพี่อ่ะเราต้อง เซ็นสัญญาเหมือนเชนไหมอะไรอย่างเงี้ยคือคือใน
อ๋อเหมือนในละคร
ในละครในซีรีส์
อะไรอย่างนี้คือคือเราก็หาทางลงให้ตัวเองว่า ถ้าเกิดพี่เขา นิดนึงขึ้นมา <laughs> คือเราจะ
มีทางออก
หรือทางออกให้กับตัวเองด้วย แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าเกิดพี่เขามีสัญญาณที่ดีเราก็
อืม
อืม เราก็จะเออ เราก็จะชัดชัดเจนอีกอีกขั้นหนึ่งแหละ อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
อ่าในโรงหนังหรือตรงไหน
ใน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 โรงหนังครับ
ในโรงหนังนั่งดูกันสองคน
ครับ
เราก็บอกพี่
<laughs>
เอ่อ
ครับ
พี่แอฟ เรียกตัวเองว่าอะไร
ผม
ถ้าผมจะ คบหรือคุยใช้คำว่าคบหรือคุย
เอ่อ คุยครับคุย
ถ้าผมจะคุยกันแบบเชนเนี่ย พี่แอฟว่าไงครับ
เหมือนว่าแบบต้องประมาณแบบเล่นๆนิดนึงคือต้องเซ็นสัญญาเหมือนเชนไหมครับ คือคือในเรื่องมันจะเหมือนกับเซ็นสัญญาคบทดลองเป็นแฟนสามเดือนอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
อืมๆ
ต้องเซ็นสัญญาเหมือนเชนไหมครับ
ครับ ประมาณนั้น
เป็นแอปสิ
พี่เขาไม่ตอบอะไรเลย พี่เขาไม่ตอบอะไรเลย แต่เขาก็ไม่ได้มีสัญญาณแบบ ไม่ได้มีสัญญาณแบบอึกอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
เงียบอย่างเดียว
เงียบครับ แต่เขาก็ ก็มองเรากลับ ว่าแบบพูดจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
สายตาบอกเลยว่าจริงเหรอ
ครับ ก็อะอะไรประมาณนั้น เขายังมีตั้งคำถามอยู่ ซึ่งซึ่งก็ ซึ่งหลังจากดูหนังเสร็จแล้วคุยกันตอนกลางคืนอีกทีหนึ่งมันก็
อืม อืม
เราก็โอเค เราก็ถามถามว่าโอเคใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อื
ประมาณนั้น
ม ๆ
หลังจากดูหนังเสร็จกลางคืนเราก็จะถามเขาถามว่ายังไง
<laughs> ผมจำบทสนทนาไม่ได้แล้ว
นิดเดียวไหนไหน คนเราไม่ต้องจำได้วันที่จำเป๊ะเลยสักนิดหนึ่ง
<laughs>
พี่จะไม่ลุกเร้ามากกว่านี้แล้ว
ครับ ก็ผมก็ถามว่าเอ่อ ที่ผมพูดไปอ่ะ พี่คิดคิดว่ายังไง
อืม
โอเคใช่ไหมครับอย่างเงี้ยพี่เขาก็ก็ก็ลองดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ลองดูคำที่จบ
อืม
ครับก็ลองดูแล้วผมบอกเออก็จะก็จบด้วยฝันดีนะครับอะไรอย่างเงี้ย
อ
ทั่วไป
อ๋อ
ืม
ก็ลองดูนี่แหละ จบแล้ว เราเขาตอบรับ
ครับ ครับ
คำว่าก็ลองดูใครก็ต้องรู้ถูกไหม
ครับ
เออ
ครับครับ
แล้วจะแต่งกันเมื่อไหร่
อ๋อ <laughs> อ่าก็ถ้า
ตอบด้วยเว้ยเฮ้ย
ตอบตอบมันเป็น
<laughs>
ก็
คำถามที่น้อง
ก็จริงๆจริงๆที่ผมเคยใช่เคยเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วคือถ้าเกิดเราใช้คำว่าเป็นแฟนเมื่อไหร่ปุ๊บ
โดนถามมาแล้วค่ะ
อืม
เนี่ยก็คิดว่า
มันจะติดจรวด
ไม่เกินไม่ใช่ไม่เกินปีสองปีอ่ะ
อืม
แน่นอน
วันนี้ยังไม่ใช้คำว่าแฟนเหรอ
ยังยังไม่ได้ใช้ครับพี่ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้ฮะใช่ใช่ผมผมเข้าเข้าใจเข้าใจพี่ยุทธมากๆแต่ว่าอย่างอย่างที่บอกครับคือคือเราอยากอยากให้ทัศนคติทุกอย่างมันรู้ว่าระยะยาวมันมันไปด้วยกันได้แน่ๆจริงๆ
ฮะ อืม อืม อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม จริงๆก็เป็นที่รับรู้กันพอสมควรนะ เท่าที่เราเห็นนะ
ครับ
อย่างเช่นงานศพคุณพ่อ
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่ง
ใช่ครับ
ก็จะเห็นอยู่ตลอดทุกวัน
ใช่ครับ
แล้วก็ประหนึ่งเป็นเจ้าภาพเลยอะ
ใช่ครับคือคือถ้าอย่างอย่างที่อย่างที่ทุกคนน่าน่าจะพอเดาๆได้แหละครับถ้าเกิดเรายังไม่ได้อยู่ในสถานะคนคุยนะเราผมคงไม่สามารถผมคงไม่กล้าจะเอาตัวเองไปยืนตรงนั้นเลยมากกว่า
อืม
ค่ะค่ะ
ครับผม
อืม เพราะฉะนั้นอ่ะพอสมควรเดี๋ยวเขาจะเขินหนัก
<laughs>
ถึงขนาดนี้ไม่ต้องเขินเวลาเล่นหนังเรายังแสดงออกไม่เห็นมีปัญหาเลย
ครับ
ทำไมมันยากกว่าเหรอ
ยากกว่าครับแบบแบบพอมันจริงๆจริงๆเลยอ่ะมันก็เลยมีความอายๆเขินๆนิดนึง
อ๋อเอ่อแล้วก็อะไรนะน้องไม้
นี่ไงคนบอกว่าน้องสาวน่ารักมากเลย น่ารักน้องนุ่นน่ารัก
ทำไมไม่พูดถึงนนกุลเลย
บอกว่าน้องนนกุลหล่อมาก
นี่เขาใช้คำว่าน้องนนกุลโคตรหล่อเลย
เออ
ใช่ <laughs> นี่น่ารัก
คือเอ่อ น้อง ไม่มันเตรียมมาว่าถามได้นะ น้องถามให้หมดเลย เขาเตรียมมาเนี่ย พี่ก็ไม่รู้ว่ามีการเตรียมมา พี่เพิ่งเห็นเนี่ย
คุณผู้ชมมันมาจากนี้
สคริปต์สคริปต์เหรอฮะ
น้องนนกุลมันมาจากนี้นะคะ
อ๋อครับผม
หรือจะมั่นหมายก่อน
ทำไมเราไม่กล้าถามกันเหรอไอ้นี่ใครเขียนมาเนี่ย
เกรงใจน้องกับพี่แอฟค่ะ ก็คือนี้มันที่มาที่ไปเขาบอกน้องเกิดราศีตุลใช่ไหมคะ
เอ่อ
ใช่ปะหรือใครเกิดพี่แอฟพี่แอฟเกิดราศีตุลเขาบอกว่าราศีตุลปีนี้จะดีถึงช่วงเมษา
พี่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  ครับ
ถ้าจะแต่งงานต้องแต่งก่อนเมษา
ปีนี้
ปีนี้ ปีนี้ทีนี้คำถามก็เลยเมื่อกี้น้องตอบไปแล้วใช่ไหมเรื่องแต่งงานน้องบอกมอง
มัน
ใช่
ไปอนาคตยังไงทีนี้มันก็เลยมีคำถาม
ถ้าถึงเวลาคลิกปุ๊บจะหลวดเลย
ครับผม
จะหลวดเลย
ครับผม
หรือจะมั่นหมายก่อน
ทำไมไม่กล้าถามเป็นอะไร
เกรงใจน้องกับพี่แอฟเกรงใจพี่แอฟ
<laughs> หรือจะมั่นหมายก่อนอันนี้เดี๋ยวต้องไปถามพี่เขาอีกทีหนึ่งครับผม แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็อย่างที่ผมบอกมันต้องมันต้องสถานะเป็นเป็นแฟนก่อน คือจะไปเอ่อจะมั่นหมายก่อนคำว่าเป็นแฟนก็จะแปลกๆอยู่
อืม
ครับผม
มีตกลงกันไหมว่าจะใช้ระยะเวลาในการดูใจกี่ปีถึงจะขยับสถานะ
ถามยังไม่กล้าถามเลยดู แล้วคนตอบนึกถึงเขาบ้างไหม
ไม่ ไม่ไม่ไม่เกินไม่เกินนะใช้คำว่าไม่เกินไม่เกินสามปีครับก็แปลว่าอาจจะเร็วกว่าเร็วกว่านั้น
ชัดเลยเห็นไหมคะ
แล้วทำไมต้องกระทืบเท้าเพื่ออะไร
<laughs>
ใช่ไม่เกินสามปี
ไม่เกินสามปีอาจจะเร็วกว่านั้นเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ อืม
ถามไปสิ
มีความกดดันไหมพอคนลุ้นเยอะๆ เพราะหลายคนลุ้นกับเรา พี่ไบร์ทก็ด้วยเนี่ย
<laughs>
ก็ไม่ไม่กดดันครับตัวตัวผมเองก็ลุ้นตามทุกคนอยู่เหมือนกันครับ
อื
อืม
ม พี่แอฟบอกว่านนกุลคือความสบายใจ แล้วสำหรับเราพี่แอฟเปรียบเป็นอะไร
ไม่ใช่ <laughs> อ๋อ ไม่ไม่มีอะไรหวือหวาครับก็เป็นความสบายใจของผมเหมือนกันครับ
อื
พี่แอฟเป็นความสบายใจของผม
ม
ใช่ครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
เคยพูดเขาไหมประโยคนี้
เคยครับ
เหรอ
ใช่
อยากเห็นเป็นยังไง ไหนลองสมมติพี่แอฟอยู่ตรงนี้ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง พี่แอฟอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้พี่เขา ถ่ายสาวสตรองอยู่ครับ
ไม่นี่นี่กล้องนี้เลย
อ๋อ
เนี่ยผมเห็นเปิดไทยรัฐอยู่
อ๋อ นี่ไง นี่ไง นี่ไงใช่ใช่ใช่
เขาถ่ายสาวสตรองอยู่ใช่ไหม
อ่ะนี่น่ะน่ะงั้นสมมติว่าเนี่ยค่ะ นี่พี่แอฟมองอยู่ตรงนี้เลยฟังอยู่ค่ะ
ครับ ครับเอ่อ พี่ครับ พี่เป็นความสบายใจของผมนะครับ อย่าซูมซูมเข้ามาทำไม ซูมทำไม
ไม่ต้องซูมเสมอยู่เฉยๆเอาใหม่
ไม่ไม่
ไม่ต้องซูม
พอแล้วพี่ยุทธ
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ย
นิ่ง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 
ครับ
นึกว่าอยู่กันสองคนสิ เองไม่ต้องซูมนะ
อ๋อวันนี้พี่แอฟไม่อยู่เหรอ
เดี๋ยวถ้าจะซูมเดี๋ยวไปซูมเอง
อ๋อไม่มีพี่แอฟโอเค
เออมันนี่ไม่มีพี่แอฟ
อ๋อไม่มีนี่พี่แอฟอ๋อพี่แอฟเขาถ่ายละครครับผมอืม
เผื่อดูอยู่นะ เอาเลย
ครับ ครับเอ่อพี่แอฟเป็นความสบายใจของผมนะครับ แน่ยังมี dolly เข้านิดนึงนะครับ
น้องนุ่นยังเขินแทนเลยเนี่ยน้องนุ่น
ตายท่านผู้ชมจำนวนมากล้มหายตายจากกัน ร้องเพลงนิดนึง
อ๋อ
ร้องนำ
ไม่ได้ค่ะ
น้องนุ่นน้อง
ร้องเพลง
เพลงอะไรฮะ
นุ่นร้องเพลง
คุณแม่ร้องด้วยไหม
ไม่ไม่
ไม่เป็นไร
แม่
ไม่ไม่โดนไม่โดนค่าลิขสิทธิ์เหรอฮะไม่โดนไม่โดนลิขสิทธิ์เหรอ
ค่ะ
เราร้องพี่ไม่เชื่อว่าจะเป๊ะถึงขนาดที่จะทำให้ลิขสิทธิ์มาทำอะไรเราได้
เพลงอะไร
ร้องได้ไหมร้องได้ไหม คือปีหน้าต้องมานะที่ทำกันวันนี้
ครับ
ปีหน้าจะมาสวัสดีไหม
อ๋อสวัสดีครับสวัสดี
เอาน้องมา
คือนึก
สวัสดีปีใหม่
ทุกปีอยู่แล้ว
ว่ามาวันนี้แล้วจะไม่มาอีกเลย
มาทุกปี มาสวัสดีปีใหม่มาทุกปีครับพี่ยุทธครับผม
ฮะ เอาสักนิดหนึ่ง
อ่ะน้องนุ่นช่วยหน่อยช่วยคุณปรึกษาดูสิ
โอ๊ย ไม่ค่อยสบายเลยค่ะตอนนี้
ให้นนกุลร้องคนเดียวเลยเหรอ
เพลง
ใช่ ให้นนท์ร้องเลย
เพลงเพลงเพลงอะไรดี
ให้นนท์ร้องเลย
เอาคิดสิ
เพลงตัวเอง
ฮะ
เพลงแทนใจเพลงแทนใจ
เพลงตัว เพลงแทนใจ
เพลงสมมุติว่าร้องให้พี่แอฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เพลงแทนใจ
เอางั้นเอาเพลงที่ร้องตอนงานคุณแป้งงานงานพี่แป้งก็ได้
อาๆ
อืม
ร้องไงนะลืม
อืม
เพลงอะไรอะ
เอาเนื้อไหม
มันชื่อเพลงอะไรนะคะเดี๋ยวพี่ไบร์ทจะช่วย
ครับครับ ครับเออเพลงพี่โอมค็อกเทลครับพี่เฮ้ยโอ้โหเตรียมพร้อมมากผมละงงจริงๆเตรียมพร้อมมาก
ไม่ได้เตรียมเขาบอกปุ๊บเขาก็ไปหา
อ๋อ
สมัยนี้มันง่ายไม่ต้องใช้เนื้อแล้วเขาร้องได้ขนาดนี้น้อง
อืม
ทำเป็นไก่
อ่า
ฮะ
อ่าโอเคครับโอเค
อ่าหยุด
ท่อนท่อนหนึ่งโอเคครับเป็นอย่างนี้นี่เองผิดเพี้ยนไปเนี่ยเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจนั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใดทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียวพอแล้วครับพี่
ถอนหายใจเลยเยี่ยมมากขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
สวัสดี
ขอให้
ะ
ปีใหม่นะค
ประสบความสำเร็จนะ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะน้อง
ครับพี่
คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาร่างกายแข็งแรงตลอดเลย
นนท์ด้วยนะคะค่ะ
ขอบคุณครับ
เพราะงานเยอะ
ใช่ แล้วเขาก็เป็นคนมีวินัยอยู่แล้วค่ะ
แต่วางมีการวางแผนทำงานเป็นขั้นเป็นตอนนี่ดีใจแทนคุณแม่นะ
ค่ะ สองคนเลย
เนาะ
ประสบความสำเร็จค่ะ
เออแล้วจะรอติดตามผลงาน
ขอบคุณค่ะ
ส่วนทีมไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วขอบคุณมากคุณแม่
ขอบคุณมากคุณ
ขอบคุณนะครับ
คุณแม่แข็งแรงแข็งแรงนะ
แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะค่ะ
ขอบคุณนะครับ
แล้วขอบคุณทั้งสองคน
ค่ะ
ขอบคุณเช่นกัน
ขอบคุณมากเลยค่ะ
มีอะไรจะอวยพรน้องไบร์ทไหม
อะไรนะครับ
อะไรนะคะ
ปีนี้ปีมังกรนะที่ควรจะมีลูก
อ๋อ
เอานนกุลจัดการเอากลับ
ขอให้ขอรอฟังข่าวดีอยู่นะครับมีฟังข่าวดีนะครับพี่ไบร์ทจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ
อังค่ะ ยังค่ะ
อ๋อยัง
เดี๋ยวขอพี่ตั้งครรภ์ก่อนนะคะ
อ๋อ
แล้วค่อยตั้ง
อ๋อต้องตั้งครรภ์ก่อนตั้งชื่อนะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อ่ะ
ขอบคุณมาก
อ่ะ
ครับผมขอบคุณ
ค่ะสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
สวัสดี
ครับ
นะค
ปีใหม่
สวัสดี
ขอบคุณ
นะคะ
ปีใหม่
ะ
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
นะฮะแล้วมีโอกาสได้คุยกัน
ได้ครับ
แล้วหวังว่าจะติดตามงานทั้งเรื่องงานภาพยนตร์นะ
ได้ครับ
ซีรีส์ก็ตามหรือว่างานที่เราไปทำงาน
ครับผม
ในเชิง
ครับผม
ซอฟต์พาวเวอร์อะไรที่ว่านี้นะ
ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะ
แล้วมีอะไรมาบอกกันนะ
ได้ครับพี่
ขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มาก
ครับขอบคุณ
มากเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ